วิสกัสตัวนี้จะไม่มีโพลิติน แต่มาทานเพื่ออะไรครับ วิสกัสตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวดีท็อกที่ดีตัวหนึ่ง นะครับเพราะว่าสามารถที่จะดีท็อกร่างกายของเราร่างกายของเรามีระบบเลือดน้ำเหลืองลำไส้ง่ายๆสามารถที่จะดีท็อกทั้งสารระบบนี้ออกไปได้เพราะในสารระบบนี้อาจจะมีสารพิษสารเคมีอะไรก็ไม่รู้นะครับตัววิสกัสสามารถที่จะดีท็อกออกได้ ยังสามารถที่จะเพิ่ม นะครับ SOD เป็นตัวที่ไปจัดการอนุมูลได้เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มออกซิเจนในร่างกาย ลดความเป็นกรดของเลือด นะครับและตัววิสกัสนี้เป็นเม็ดสีเขียวสามารถทุบเป็นผงนะครับและยังสามารถมาทาผิวได้สำหรับผิวที่เป็นแผลอย่างเช่นแผลเบาหวานริดสีดวงนะครับอย่างคนที่โดนน้ำร้อนลวกผมเคยไปเจอมานะครับ นำวิสกัสเนี่ยมาทา นะทำมาทาแล้วก็ทานวิสกัสกับโพลิตันช่วยตื่นเช้ามาอาการแสบร้อนไม่มีอาการบวมไม่มีนะครับก็ไม่ต้องไปหาหมอก็โชคดีเพราะนั้นวิสกัสตัวนี้ดีมากอย่างคนที่เคยเป็นภูมิแพ้เขาไม่รู้จักโพลิตินเขาทานวิสกัสก็ยังดีขึ้นแต่พอทานโพลิตินร่วมไปด้วยเนี่ยระบบการที่ภูมิแพ้อะไรก็จะดีขึ้น โพลิตัน เราใช้ชื่อว่าสีน้ำตาล โพลิตันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แรกเลยนะซึ่งทางกาเมกได้วิจัยออกมานะคือเป็น สารอาหาร อย่างเดียวที่เรียกว่าโพลิตินล้วนๆนะครับโดยจะมีสารอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ60 และ3มิลลิกรัมก็คือ20ต่อ1เพราะนั้น ตัวนี้จะเป็นสารอาหารล้วนซึ่งมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับอย่างง่ายๆเลยครับ ถ้าเราคิดว่าตัวเราเนี่ยร่างกายของเรามีการอักเสบทานโพลิตันหรือสีน้ำตาลจะทำให้หยุดการอักเสบจะทำให้เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เซลล์เองครับเพราะนั้นอย่างที่บอกถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีจะสามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมกำจัดเชื้อไวรัสกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ทานได้ทุกวันนะครับ สามารถทานได้วันละ 1-2 เม็ด นะครับเป็นแท็บเล็ต2เม็ดแต่ถ้าผู้ป่วยสามารถทานได้ถึงวันละ6เม็ด ลิโบโลวันตัวนี้สำคัญมากครับ บ้านเราคนไทยเรามีปัญหากันเยอะในเรื่องการกินนะครับไม่ว่าจะดื่ม แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารปิ้งย่างทอดลิโบโลวันเป็นตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวที่ไปช่วยปรับสมดุลของตับ ช่วยลดไขมันที่ตับ เพราะฉะนั้น คนไทยเราเวลาอย่างคุณผู้หญิงนะชอบทานของหวานๆกลางคืนนั่นแหละครับมันเปลี่ยนเป็นไขมันทันทีโดยเฉพาะน้ำตาลที่มาจาก ผลไม้ฟรุกโตสเนี่ยแหละครับ เป็นน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นไขมันได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นคนเริ่มเป็นไขมันพอกตับกันเยอะ พอเป็นแล้วมันก็สะสมกันไปนะครับ เป็นตับแข็ง เป็นมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปจัดการไขมันที่ตับ จะทำการปรับสมดุลของตับเราได้นะครับ โดยมีโสมเกาหลีใส่ลงไปนะครับ ปรับสมดุลของตับเราได้ ซึ่งเป็นสารอะแดปโตเจนนะครับ มีรอยัลเยลลี่นะครับ จะดูแลในการเพิ่มสารอาหาร ทำให้ตับเข้าสู่สมดุลเร็วขึ้น ตัวนี้ต้องทานร่วมกับลิเวอร์วัน เพราะว่าอะไรฮะ ลิเวอร์ทูนี้มีหน้าที่ในการกำจัดสารพิษ ที่สะสมมานานในตับของเรา กำจัดพวกยา บางคนกินยามาเป็น10 ปี กำจัดแอลกอฮอล์ได้นะครับ และทำงานร่วมกับตัวโปรตีนที่อยู่ในลิเวอร์ทู ทำให้ตับเราฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีการภาวะตับอักเสบ ตับแข็ง ไวรัสตับ พวกนี้ทานได้หมดเลยนะครับ ทานควบคู่กัน ลิเวอร์วัน ลิเวอร์ทู แต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกท่านทานก่อนที่จะเป็นอะไร เพราะร่างกายของเราได้รับสารอาหารเยอะมากนะที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าทาน2ตัวนี้ได้พร้อมๆก่อนที่จะทานอาหารอะไรนะฮะ อย่างเช่นเราออกจากบ้าน ตื่นเช้ามาทานลิเวอร์วัน ลิเวอร์ทูซะก่อนนะ พอทานข้าวเช้าปุ๊บออกไปนอกบ้าน มื้อกลางวันมื้อเย็นเราไปทานอะไรก็ไม่รู้ ทั้งลิเวอร์วันและลิเวอร์ทูจะช่วยดูแลตับเราให้ดีมากๆ ป้องกันสิ่งต่างๆที่จะมาทำให้ตับเราเสีย และท่านผู้ชายหรือท่านผู้หญิงนะครับ ที่ทำงานออฟฟิศนะ บางทีจะมีการทานเลี้ยงตอนเย็น เราก็พกลิเวอร์วันและลิเวอร์ทูไปอีกอย่างละเม็ด เอาไปคู่หนึ่งก่อนทานเลี้ยงทานก่อนนะครับ จะช่วยป้องกัน